สวัสดีครับ ก็มาพบกันนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ กับตอนเอ่อ ถ้าจะขับรถ BMW ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ ก็วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศใหม่นะครับปกติเจอกันในรถนะครับ ตัวใบพัดใบพัดสีขาวฟ้าเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเป็นธงสีขาวและสีฟ้าของบาวาเรียนนะครับ รัฐบาลที่ใหญ่ที่สุดของเยอรมนี เมืองหลวงของมิวนิกนะครับ และปัจจุบันก็ยังเป็นสำนักงานใหญ่ของ BMW อยู่นะครับ ใน ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหก เนี่ย บริษัทเนี่ยเป็นหลักประกันการสร้างเครื่องมือตัวแรกเป็นเครื่อง วี สิบสอง นะครับ ซึ่งเครื่องมือนี้จะถูกสร้างรถยนต์เป็น Auto Daimler นะครับ คือเป็นเครื่องตัวแรกเนี่ยเป็นเครื่อง V นะครับ ในเครื่องบินด้วยนะครับ ซึ่งบริษัท บี เอ็ม เนี่ย การบัญชีของเวลาเนี่ยได้ก่อตั้งขึ้นมานะครับ อยากจะบอกว่า บี เอ็ม เนี่ยเริ่มตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าประมาณหนึ่งเก้าหนึ่งหกเลยนะ ต่อมาเนี่ย ก็เอาเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ตัว เริ่มต้นแบบปีตั้งแต่หนึ่งเก้าหนึ่งหกนะครับ แล้วก็เริ่มแบบสมัยสงครามโลกนะครับ Based on ของ บี เอ็ม เนี่ยเป็นผู้ซึ่งผลิตเครื่องบินมาก่อนนะครับ ประวัติศาสตร์ของการใช้เครื่องยนต์ของ BMW เนี่ย เป็นเครื่องยนต์รุ่น Aero นะครับ จนถึงปี หนึ่งเก้าสี่ห้า เนี่ย ผลิตเครื่องบินมาเกินกว่า สามหมื่น คัน นะครับ แล้วรถ บี เอ็ม ที่เราขับอยู่เนี่ย based on เนี่ย มาจาก การฐานการผลิตของเครื่องบิน โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย บอกเลยว่าช็อกอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า เนี่ย เฮอร์เบิร์ต ควอนนะครับ กลายเป็นล้อที่เปิด BMW นะครับ เพราะเขาปฏิเสธ การจัดการกับเดมเลอร์กับเบนซ์ และทันทีที่เขา ทำปรากฏการณ์นี้ หุ้นในบริษัทเนี่ย เพิ่มขึ้นถึงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ชื่อของเคิร์สโกล่าก็เลยเป็นคนดังขึ้นมาทันทีนะครับ อันนี้ก็ประวัติคร่าวๆนะครับ ของตัว BMW ว่ามีตั้งแต่ ปี หนึ่งเก้าหนึ่งหก นะครับ ปัจจุบันปี สองพันสิบหก โห ร้อยปี ร้อยปี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหนึ่งปีด้วย โอ้โห เป็น history ที่นานมากนะครับ ก็ ทีนี้ผมก็ได้ประวัติคร่าวๆแล้ว บี เอ็ม เนี่ยมีประมีประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีนะครับ ตัวคนเริ่มก่อตั้งเนี่ยคือ เฟรดริก คาร์ฟ คาร์ล คาร์ฟนะครับ ตอนนี้ บี เอ็ม บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย คุณเข้าใจว่าตอนนี้มีอยู่กี่โมเดลอ่าสำหรับผมนะครับ ที่ผมเข้าใจเนี่ย บี เอ็ม อยู่สามรุ่น ซีรีส์สาม ซีรีส์ห้า ซีรีส์เจ็ด นะครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่แค่นั้นครับ ภายใน สองถึงสาม ปีที่เปลี่ยนเนี่ย มี บี เอ็ม รุ่นใหม่เกิดขึ้นเยอะมาก ไม่ใช่ สาม ห้า เจ็ดละนะครับ มีตั้งแต่ บี เอ็ม Series หนึ่งนะครับ เป็นรถตัวเล็กตัวจิ๋วของ บี เอ็ม เนี่ย ราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ ไม่เกิน สอง ล้านนะครับ ล้านเก้า สองล้านต้นนะครับ ซีรีส์สองเนี่ย มีทั้งเป็นตัวคูเป้นะครับ แล้วก็ตัว อ่า Active Touring นะครับ แล้วซีรีส์สามก็มีทั้งซีดานและเป็นตัว Gran Turismo นะครับ ซีรีส์สี่ มีทั้งเป็นหลังคาแข็งแล้วก็เปิดประทุนนะครับ ซีรีส์ห้ายังคงเป็นซีดานอยู่ ซีรีส์เจ็ดก็เน้นเป็นตัว Long Wheelbase นะครับ แล้วก็มีตั้งแต่ เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ ทรี เอ็กซ์ โฟร์ เอ็กซ์ ไฟว์ เอ็กซ์ ซิกซ์ โห ตระกูล X นี่มี ห้า X เลยนะครับ แล้ว บี เอ็ม ก็มีตัวที่เป็น M M Package คือตัวที่แรงที่สุดและแจ๋วที่สุดของ บี เอ็ม เนี่ย ตอนนี้มี เอ็ม สี่ เอ็ม สอง นะครับ ผมทวนนิดนึงนะครับ มีซีรีส์หนึ่ง ซีรีส์สอง ซีรีส์สาม ซีรีส์สี่ ซีรีส์ห้า ซีรีส์เจ็ด เอ็กซ์ วัน แล้วก็ M N รุ่น M นะครับ ซึ่งแต่ละแต่ละรุ่นก็จะมีการแยกออกมา เบ็ดเสร็จ บี เอ็ม ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด แปด โมเดล โอ้โห เยอะมากนะครับ อันนี้ยังไม่นับซีรีส์หกนะครับ เพราะซีรีส์หกไม่มีเมืองไทยไม่มีเข้ามาขายนะครับ ถ้าจะไล่จริงๆเนี่ยมีไล่ หนึ่งถึงเจ็ด เลยนะครับ แต่หกเมืองไทยไม่มี ถ้ามีจะมีเฉพาะตัวนำเข้านะครับ ใครอยากรู้ตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยว่าพี่ปออยากดูรีวิวตัวนี้ตัวนี้นะครับ เสร็จปุ๊บมาถามว่าจุดเด่นของตัวรถ บี เอ็ม เนี่ย มันมันเป็นยังไง มันแตกต่างยังไง อย่างเมื่อวานที่มีคนถามผมมาว่า ไอ้พี่ รถ บี เอ็ม เนี่ย กับเบนซ์แตกต่างกันยังไงนะครับ ในมุมมองของผมเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า เบนซ์เนี่ย เป็นรถที่รอบต้นมาช้าแต่ smooth แต่รอบปลายเนี่ยเป็นรถที่มาตีนปลายนะครับ ส่วน บี เอ็ม เนี่ยผมมองไว้ว่าเป็นรถที่มาตีนต้นนะครับ และสำหรับคนที่ชอบรถเนี่ยความเป็นสปอร์ต เขาคำว่าเหยียบปุ๊บมาปั๊บกระฉับกระเฉงนะครับ ผมบอกได้เลยว่าต้องเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เลยนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยถือว่าเป็นรถที่มาเร็วนะครับ แล้วก็อัตราในโค้งดีมากนะครับ อัตรากินน้ำมันเมื่อก่อนเนี่ยถือว่าค่อนข้างกิน แต่ตอนนี้ค่อนข้างประหยัดนะครับ เพราะฉะนั้นตัว บี เอ็ม เนี่ยผมให้นิยามนี้ว่าสำหรับคนที่ชอบความเป็นสปอร์ตนะครับผมเชียร์ว่าเป็นรถตัว BMW นะครับขับคล่องขับมันนะครับแล้วก็ มีเอกลักษณ์นะครับไม่ไม่เลี้ยวเนี่ยค่อนข้างไวแล้วก็ความแข็งแรงประมาณหนึ่งความนิ่มนวลผม ผมฟังดูจากที่ขับเนี่ย ผมมั่นใจว่า นิ่มนวลเนี่ยผมว่าสู้ Mercedes ไม่ได้นะครับคือเราเทียบกันตัวต่อตัวนะครับคุณชัยชลัดบอกว่ามีซีรีส์แปดใช่ใช่มีซีรีส์แปดด้วยผมเคยเห็นในเมืองไทยเป็น M-Connect ด้วยสีส้มในเมืองไทยนะ เออใช่มีแต่ผมเห็นมีน้อยมากที่ออกมาจะเป็นซีรีส์แปดแบบ แบนๆไฟเหลี่ยมๆเลยนะตอนนี้ไม่รู้ว่าพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับ เสร็จปั๊บสิ่งที่แตกต่างที่ผมบอกว่าสมมุติถ้าเทียบกัน C Class กับ Series สาม C ก็จะค่อนข้างนุ่มกว่าแต่ความสปอร์ตจะสู้ซีรีส์สามไม่ได้ ส่วนซีรีส์ห้า ก็ ผมว่ากับ E ก็ใกล้เคียงนะเพราะ E ก็ไม่ได้นุ่มมากนะครับแต่ว่า E เนี่ยจะเงียบกว่า ส่วน S กับเจ็ดนี่ไม่ต้องคุยกัน S เนี่ย S Class เนี่ยนิ่มกว่าแน่นอน อ่ะเจ็ดก็จะนั่งแล้วรู้สึกว่าแข็งแรงกว่า นะครับแน่นกว่าจากประสบการณ์ผมนะจากประสบการณ์ผมเพราะฉะนั้นผมให้นิยามสามรุ่นนี้ผมบอกว่า เอ่อ BMW เนี่ย เป็นรถที่ กระฉับกระเฉงอัตราเร่งดีเป็นรถที่ไม่รอรอบม้ามาเร็วไม่ต้องรอตีนปลายนะครับอ๋ออีกรุ่นหนึ่งคุณวรณัฐบอกมาไปดีคือ BMW ไอ แปด นะครับซึ่งรถรุ่นนี้ผมชอบมากๆนะครับผมบอกเลย ไอ แปด เนี่ยเป็นรถที่ Amazing นะครับถ้าคุณเคยไปดูที่งานมอเตอร์โชว์เนี่ย เราเคยไปเดินทัวร์กันนะครับมีรถอันนึงที่บอก based on ของรถแข่งระดับโลกคือ McLaren นะครับ McLaren เนี่ยโครงสร้างเป็นคาร์บอน เป็นตัวคาร์บอนเลยทำให้ตัว McLaren เนี่ยเบามากแต่คุณเชื่อไหมครับว่า BMW ไอ แปด เนี่ย รถใหม่ราคาสิบสองล้านกว่าตอนนี้รถ used นะครับ น่าอยู่ประมาณเจ็ดล้านนะครับหกล้านปลายก็มีเจ็ดล้านกว่าก็มีขึ้นอยู่กับใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ แปด เนี่ยเป็นรถที่ผมบอกได้เลยว่าราคาคุ้มค่ามากมากมากนะครับถึงแม้เครื่อง ซี ซี จะดูเล็กนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซี ซี ไฮบริดนะครับรวมแรงม้าของแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยออกมามีม้าอยู่สามร้อยกว่าตัวแต่ด้วย body ที่เบานะครับหลังคาประตูทุกอย่างคาร์บอนหมดนะครับโครงสร้างคัสซีเป็นอลูมิเนียม ขับดีมากนะครับกับราคาผมบอกได้เลยว่าไม่มีคุ้มกว่านี้แล้วครับนะครับก็อันนี้ฟันธงนะครับ ตัวโมเดลนะครับมี ซีรีส์หนึ่งซีรีส์สองซีรีส์สามซีรีส์สี่ซีรีส์ห้าซีรีส์เจ็ดนะครับแล้วก็ เอ็กซ์ วัน นะครับไปตระกูล X เลยแล้วก็ M นะครับแล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาคือ อ่าซีรีส์แปดที่เมืองไทยมีน้อยนะครับแล้วก็ BMW ไอ แปด ซึ่งเป็นรถที่ผมว่าคุ้มค่าที่สุดของซุปเปอร์คาร์นะครับ ส่วน ตัว โมเดลไปแล้วนะครับสเปคนะครับจุดเด่นของ บี เอ็ม ที่มีอยู่ตอนนี้ที่ผมบอกได้เลยคือว่า เขาจะมี option เช่น ไฟยิงกระจกนะครับตัวนี้คือปกติเราจะดูที่เรือนไมล์ใช่ไหมครับอันนี้มันจะเหมือนแบบเหมือนในหนังนะครับยิงข้อมูลเป็น จริงๆอ่ะเป็นเลเหมือนเป็นแสงเลเซอร์สะท้อนขึ้นมานะครับขับอยู่ที่กระจกปุ๊บคุณมองเห็นทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็อย่างบาง option เช่นเอาเท้าเนี่ยตวัดนะครับตรงใต้รถฝากระโปรงเปิดนะครับอย่างพวกคีย์ลง keyless ผมว่าก็คล้ายๆกันนะครับเราก็จะมี option พวก Navi นะครับซึ่ง option ผมว่าต่างกันไม่เยอะนะกับ Mercedes-Benz นะครับแต่ว่า Material ของ บี เอ็ม เนี่ยจะเป็นสไตล์ สปอร์ตกว่านะครับ ความ Luxury ผมว่าก็ส่วนตัวนะผมว่าด้อย Mercedes นิดหน่อยนะครับ ส่วน สิ่งที่ผมบอกได้เลยว่า บี เอ็ม มาแรงที่สุดตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของ บี เอส ไอ Warranty นะครับปกติคนซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยจะกลัวว่าซื้อเสร็จแล้วจะซ่อมได้ไหมนะครับอะไหล่แพงหรือเปล่านะครับแต่ถ้าคุณซื้อ บี เอ็ม เนี่ยกับ บี เอ็ม Thailand ตอนนี้ โห warranty ห้าปีแสนโลอะไรเกิดขึ้นฟรีทุกอย่างนะครับเช่น เดี๋ยวผมจะมาเปิดประวัติให้ดูนะครับว่า บี เอส ไอ เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยย่อมาจากว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู Service Inclusive นะครับเป็นการดูแลรถระดับพรีเมียมซึ่งคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินอะไรเพิ่มเลยนะครับ แพ็กเกจเนี่ยเริ่มตั้งแต่ห้าปีหรือ หนึ่งแสนโลคือคุณขับไปสี่ปีถ้าถึง หนึ่งแสนโลแล้วประกันก็หมดหรือคุณขับไปห้าปี แต่ไม่คุณอาจจะถึงแค่ แปดหมื่น คุณก็ถือว่าหมดนะครับคุยนี่จะถึงห้าปีก่อนหรือถึง หนึ่งแสนโลก่อนนะครับถามว่าสิ่งที่เขา warranty warranty อะไรบ้างนะครับ น้ำมันเครื่องกรองอากาศหัวเทียนน้ำมันเบรกผ้าเบรกหน้าหลังดิสเบรกหน้าหลังพวกขอบยางหัวฉีดน้ำฝนที่ปัดน้ำฝนนะครับตรวจเช็คความสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับแล้วก็สิ่งที่มันเกิดความผิดพลาดนะครับยกเว้นรุ่น M รุ่น M นี่ไม่ warranty เพราะรุ่น M นี่แพงนะครับ ก็ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ เอ่อ บี เอ็ม สร้างจุดแตกต่างทำให้คนซื้อรถ บี เอ็ม แล้วบอกว่าโหพี่ บี เอ็ม เนี่ย service แพงนะครับทำให้ปัญหาเหล่านี้ค่อนข้างหมดไปนะครับก็ จุดแข็งของรถ บี เอ็ม เนี่ย ก็เลย เป็นสิ่งที่ คนกล้าใช้นะครับอย่างมอเตอร์โชว์ครั้งหนึ่งเนี่ยขายหลายพันคันนะครับปีหนึ่งนี่ยอดขายผมเป็นหมื่นคันนะครับสำหรับ BMW นะครับถ้าสำหรับผมผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าแล้วแต่ชอบนะครับแต่ตอนนี้ ที่ผมรู้มาเพิ่มคือว่าเขามีโปรแกรมการขยายเวลานะครับเรียกว่า บี เอช ไอ Extension นะครับเดิมทีที่คุณคุย ห้าปีแสนโลถ้าคุณเจรจาต่อรองเนี่ยคุณอาจจะได้เพิ่มอีกปีหนึ่ง สองหมื่น โลนะครับกลายเป็นหกปี หนึ่งแสนสองหมื่น โลอันนี้เป็นทริคนะครับซึ่งเวลาคุณต่อรองซื้อรถ บี เอ็ม เนี่ยคุณลอง negotiate ดูว่าพี่ขอเพิ่มอีกปีหนึ่งอีก สองหมื่น โลนะผมซื้อเลยนะครับคุณอาจจะได้ในสิ่งที่แบบโอ้โหมีแบบนี้ด้วยเหรอนะครับหนึ่งปีแสนสองหมื่นโลเนี่ยในระยะปีที่หกเนี่ย ไม่ใช่มูลค่าแค่ สองหมื่น สามหมื่น บาทนะครับพอรถมันถึงรอบแสนโลเนี่ยมันจะ maintenance เยอะบางทีคุณได้ต่อรองอันเนี้ย เผลอๆได้เป็นแสนโล นะครับ ส่วนมีคำถามเข้ามาว่าคุณอาทิตย์ถามมาว่า ห้าสองห้า ดี ห้าสองแปด ไอ เนี่ย ต่างกันยังไงนะครับต้องคุยกันว่า ห้าสองห้า ดี คือดีเซล ห้าสองแปด ไอ คือเบนซินนะครับลักษณะการทำงานไม่เหมือนกันดีเซลดีเซลเนี่ยจะเป็นรถรอบมีต้นนะครับแต่ปลายหมด เป็นพลังงานของเทอร์โบนะครับแต่ว่า รอบมาต้นเนี่ยผมแนะนำวิธีการใช้ดีกว่าถ้าสำหรับผมนะผมชอบรถที่เหยียบปุ๊บแล้วมาปั๊บเนี่ยใจผมไปดีเซลแต่เสียงเครื่องอาจจะดังนิดนึงแต่เดี๋ยวนี้ดังไม่มาก แต่ถ้าสมมุติเป็นรถรอบที่ ต้นมาต้นมาปลายขับ smooth ไม่กระโชกโฮกห้าไม่เหยียบแล้วรอบขึ้นปื๊ดแบบนี้ครับ ก็ผมเชียร์เป็นห้าสองแปดนะครับถามว่าความนิยมความนิยมในประเทศไทยตอนนี้ห้าสองห้าได้รับความนิยมมากกว่าถ้าวันนึงคุณคิดว่าคุณซื้อเสร็จแล้วซื้อง่ายขายคล่องฟันธงห้าสองห้าครับแต่ถ้าคุณบอกว่าผมชิวๆผมชอบเครื่องเบนซินเงียบๆอัตราเร่ง smooth ผมเชียร์ห้าสองแปดครับอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมแนะนำเลยว่าการชอบรถดีเซลกับเบนซินเนี่ยแล้วแต่ชอบเลยนะครับว่าตัวไหนที่แตกต่างกันยังไงนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Service Exclusive นะครับอ่าอันนี้เป็นข้อมูลจาก BMW เลยนะครับ ทีนี้ทีนี้ สรุปนะครับ วันนี้เราทวนกันนะครับ บี เอ็ม History นะครับ มีเรื่องแบบปี หนึ่งเก้าหนึ่งหก Frederick Car Lab นะครับ บริษัท Berlin Motor Works นะครับ เป็นผู้ก่อตั้งนะครับ ส่วนโมเดลนะครับ ก็มีซีรีส์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด ไอ แปด แล้วก็ M ประมาณ แปด โมเดล ส่วนรุ่นที่ไม่ได้เอาเข้ามาขายก็จะมีซีรีส์หกนะครับกับซีรีส์แปดเบ็ดเสร็จเป็น สิบ โมเดลเลยนะครับ ส่วนสเปคนะครับก็ขึ้นอยู่ออปชันของแต่ละคันที่คุณเลือกนะครับ ว่าเป็นออปชันแบบไหนตัวไหนที่แตกต่างนะครับ แล้วก็ จุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของสมรรถนะการขับขี่เป็น feel sport นะครับ แล้วก็แนะนำเรื่องของ บี เอส ไอ ช่วยช่วยต่อรองเพิ่มได้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ